สำหรับคลิปนี้เราพามาดูวัดร้างนะคะ ที่อยู่ในอำเภอบางกรวย เราวิ่งเข้ามานี่จะเป็นลักษณะ เป็นสวนนะคะ เข้ามาด้านใน วัดร้างนี่เขาบอกว่าเป็นวัดร้างสมัยอยุธยาตอนต้นค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะ หลวงพ่ออู่ทองค่ะ
อันนี้เราพามาดูวัดร้างค่ะ ชื่อว่าวัดเพลง วัดร้างของจังหวัดนนทบุรีนะ ขึ้นอยู่กับอำเภอบางกรวยใกล้ๆใกล้ๆกับวัด วัดแก้วฟ้า แล้วก็วัดดอนสักใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนี่นะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะเนี่ยนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านนี้นะคะ ข้างในก็มีรถจอดเยอะเหมือนกัน
เราเดินเข้ามาด้านในจะเป็นสามแยกนะคะ แต่ว่าเขามีป้ายบอกชัดเจนนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเดินไปค่ะ ลักษณะก็ยังเป็นสวนนะ เป็นบ้านเรือนไทย ยังคงรักษาไว้นะคะ อยู่ในเขตชุมชน เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาบอกวัดบ้านนี่คือ จะสร้างอยู่ติดกันเลยค่ะ วัดบ้านโรงเรียน
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเดินเข้าช่องตรงนู้นอีกอะ เนี่ยที่คนเขาเดินออกมา
พอเดินเข้ามาเราจะเจอร้านขายพวงมาลัยนะคะ เราก็อุดหนุนของชุมชนค่ะ หนึ่งคนหนึ่งพวง เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในนี้จะเป็นทางแบบนี้นะ แต่ก็ไม่ไกลนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีด้วย เป็นบรรยากาศของสวนค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ เราจะเจอสามแยกค่ะ
ตอนนี้เป็นป้ายวัดเพลงนะขึ้นกับตำบลบางขนุนอำเภอบางกรวย เดี๋ยวเราไปด้านนู้นกัน ไปด้านนู้น ไป ไป โอ้แค่นี้ก็ถึงโบสถ์แล้วอะ ไป
เราเดินมาด้านในเราก็จะเจอกับประวัตินะคะ ของวัดเพลงเขาจะมีเขียนมาให้นี้ อันนี้นะคะ เป็นประวัติของวัดเพลงวัดร้าง ค่ะ ภายในโบสถ์ก็จะมีหลวงพ่ออู่ทองค่ะ ตั้งประดิษฐานอยู่ในโบสถ์นี้นะคะ อันนี้ดูความเก่าแก่ความสึกกร่อนของตัวโบสถ์ค่ะ เราจะสังเกตโดยรอบของตัวโบสถ์จะเต็มไปด้วยบ้านของชาวบ้านนะคะ ซึ่งอยู่ตั้งติดกันเลย อันนี้เขาก็จะใส่ตะแกรงไว้กันนกกันแมลงเข้าไปในตัวโบสถ์ค่ะ ภายในบริเวณตัวโบสถ์นี้เราจะพบว่ายังมีใบเสมาอยู่นะคะ อันนี้คือใบเสมา อันนี้ยังสมบูรณ์อยู่ค่ะ แล้วก็ด้านเดี๋ยวไปอีกด้านหนึ่งก็จะพบอีกอันหนึ่งค่ะ วันนี้เขาบอกว่าคนเยอะมาก ส่วนมากคนจะดูกันผ่านทาง TikTok แล้วก็ มาไหว้สักการะหลวง พ่ออู่ทองค่ะ อันนี้ก็จะมีลุงเขาคอยให้ความรู้เรานะ ลุงคนนี้ค่ะ เขาก็จะยืน ให้คำแนะนำเรานะคะ อธิบายความเป็นมาเป็นไปของวัดร้างค่ะ
มุ้งก็ได้นะครับมุ้งก็ได้ที่เทียนพรรษาได้ครับ เขาเรียกว่า ทันสมัยอู่ทองครับก็ถ้าคุณนมัสการก็ตั้งชื่อทางหลวงพ่ออู่ทองครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ จุดได้ที่เทียนเป็นแสงร่วมกันครับ โบสถ์นี่มีมาตั้งสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับตอนปลายสงครามครั้งที่สองครับ แล้วก็เป็นหลวงพ่ออู่ทองนะครับทันสมัยอู่ทองครับ
กรุงศรี ยุคไหนอะคะ
บวชไม่ได้เพราะว่านิมนต์พระออกก็นิมนต์พระ มาสร้างความสูญเสียหนึ่งยาสองเหล้า โชคดีนะวันนี้ก็ คืนนี้ดีสายเย็น สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะพบกับใบเสมา แล้วก็จะมีบางส่วนที่ปลักหักพัง อันนี้ก็ถือสมบูรณ์นะคะ ใบเสมา วัดเพลงนี่เขามีประวัตินะว่าเป็นตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเลยค่ะ
เดี๋ยวเราดูความ
ความเก่าแก่นะเก่าแก่ของตัวโบสถ์นะ พ.ศ. 2200 โอ้โห นานมาก สำหรับเพื่อนๆ ใครที่ชอบ กราบไหว้ มาสักการะบูชาวัดเก่าแก่นะ ก็วัดเพลงก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะ ที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็น่าศึกษาประวัติศาสตร์เหมือนกัน อยากแนะนำเพื่อนๆให้เข้ามาชมนะคะ เพราะว่ามีความสำคัญตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยค่ะ อันนี้เป็นความเก่าแก่ของตัวโบสถ์ อันนี้เขาบอกว่าตรงส่วนนี้เป็นหอระฆังค่ะ ชำรุดไปเยอะเลย
ก็จะมีแค่โบสถ์หลังเดียวนะคะ ตอนนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะ ทุกคนเริ่มหนีฝนแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจก็อยู่แค่บางกรวยนี่เองนะ เข้ามากราบสักการะหลวงพ่อโตค่ะ หลวงพ่ออู่ทอง ภายในโบสถ์มีหลวงพ่ออู่ทอง เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็สังเกตรอบๆนะ ก็จะเป็น สวนทั้งนั้นเลยค่ะ เราเข้าเดินมาตาม สวนนั้นน่ะ มีช่องแค่เนี้ย รถต้องจอดไปด้านนอกนะ หนีฝนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย